สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุกัญญาการะเกด ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนเทพศิรินทร์สมุทรปราการ สมัครเข้ารับการประเมิน ครูดีเด่นด้าน ครูที่มีฐานะที่มั่นคง ดิฉันบรรจุครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ตลอดระยะเวลา สามสิบห้า ปีที่ผ่านมา ดิฉันได้ปฏิบัติตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จนทำให้มีฐานะที่ดีขึ้นมั่นคงขึ้น ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ดิฉันได้สมรสกับนายบุญเกื้อการะเกด ในอดีตเป็นครูโรงเรียนบางพลีราชบำรุง เมื่อสมรสแล้วดิฉันก็ได้วางแผนทางการเงินโดยการจัดทำบัญชีรับจ่ายควบคุมการใช้เงิน ทำให้มีเงินออมก้อนหนึ่ง และได้นำไปลงทุนทำกิจการบ้านเช่า และกิจการบ้านเช่าก็เจริญเติบโตมาเรื่อยๆ จนทำให้มีเงินเก็บนะคะ จากการที่มีเงินเก็บเนี่ยทำให้ข้าพเจ้าได้มีคือรู้จักการสอนนักเรียนโดยไม่มีความเครียดนะคะ และได้มีบุตรสาวหนึ่งคนนะคะ ชื่อนางสาวสโรชาการะเกด ซึ่งเป็นเด็กที่ดีมากนะคะ ปัจจุบันมีตำแหน่งเป็นครูกายภาพบำบัดของศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ และจากการที่ดิฉันได้ใช้เงินจำนวนนี้นะคะ ก็สามารถที่จะคืนทุนสู่สังคมได้ด้วยการบริจาคทรัพย์ให้เป็นทุนการศึกษากับนักเรียน บริจาคทรัพย์ให้กับโรงพยาบาลบางพลีและโรงพยาบาลรามาจักรีนฤบดินทร์ นอกจากนั้นแล้วก็ยังบริจาคทรัพย์ให้กับทางวัดวาอารามที่ขาดแคลนนะคะ ดิฉันรับราชการมาทั้งหมดร่วมปีนี้เป็นปีที่ สามสิบหก แล้ว ดิฉันก็อยากจะฝากครูรุ่นหลังว่าการจะมีฐานะที่มั่นคงได้นั้นก็ต้องมีวินัยทางการเงิน รู้จักใช้เงิน รู้จักใช้ รู้จักกิน รู้จักเก็บ เราจะได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีและมีเกียรติ ขอบคุณค่ะ